เก้าถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นสัปดาห์ทองของคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจ ให้แม่หมออ้ำธรรมะทาโร่ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ สัปดาห์ทองนี้ของคุณนะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง โอ้โห ดูจากพลังงานต้องบอกเลยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความสุขกายสบายใจนะการงานราบรื่นดีนะอาจจะได้ทำงานแบบชิลๆสบายๆแต่ได้ตังค์เออนะนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกว่ามีเงินมีทองหลั่งไหลไหลมาเทมาคล่องตัวนะไม่มีติดขัดนะคะดูจากพลังงานต้องบอกว่าการเงินดีนะการเงินดีมีใช้นะมีใช้จ่ายมีผ่อนคลายนะได้อาจจะมีโอกาสได้ท่องเที่ยวนะหรือว่าได้เดินทางนะไปพักผ่อนหย่อนใจแล้ว happy มีความสุขอาจจะเป็นช่วงของวันเด็กก็ได้นะอาจจะได้พักผ่อนหย่อนใจและ happy มีความสุขกันทั้งครอบครัวเลยทีเดียวนะ ใครหวังบ้านใครหวังรถใครหวังอสังหาริมทรัพย์ใครหวังทรัพย์สินเงินทองมีโอกาสว่าคุณจะได้ด้วยในสัปดาห์นี้หรือใครที่ plan ไว้นะอยากจะมีในสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์อะไรก็แล้วแต่มีโอกาสว่าสัปดาห์นี้คุณอาจจะไปไปดูหรืออาจจะไปจองเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะสัปดาห์ทองสัปดาห์นี้ของคุณนะคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้โอ้โห ได้อยู่จุดสูงสุดเลยนะดูจากพลังงานต้องบอกเลยอะไรที่คุณคาดหวังนะหวังไว้มีโอกาสที่จะได้สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการในสัปดาห์นี้นะหากหวังให้การงานเจริญเติบโตก้าวหน้ามั่นคงได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีข่าวดีก็ต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะได้นะหากหวังว่าจะมีชื่อเสียงเงินทองมีเกียรติยศนะได้รับการนับหน้าถือตาจากผู้คนมีโอกาสว่าคุณจะได้นะหากคุณหวังนะคะที่จะมีการเงินที่ดีธุรกิจเจริญเติบโตก้าวหน้ามีการขยายสาขาต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้นะหากคุณหวังว่าจะมีความร่ำรวยประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะคาดหวังสิ่งใดธุรกิจเจริญเติบโตก้าวหน้ามากมายขนาดไหนที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ต้องบอกแล้วสัปดาห์นี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ชีวิตของคุณจะไปสู่จุดสูงจุดสูงสุดหรือเป็นจุดของความสำเร็จมีโอกาสเป็นไปได้นะคะมีโอกาสสมหวังสำเร็จตามเป้าหมายนะ วางเป้าหมายอะไรไว้สัปดาห์นี้ เก้าถึงสิบห้า มกราคมสมหวังดังใจปรารถนาคาดหวังสิ่งใดอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีโอกาสได้รับความเมตตาขอพรอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้บ้างนะ ลองคิดดูสมหวังสำเร็จดังใจปรารถนาแน่นอนนะคะยินดีด้วยนะ